นมวัวนั้นเป็นนมที่ได้รับความนิยมที่สุด เนื่องจากมีโปรตีนและแคลเซียมจากธรรมชาติ ประโยชน์ของนมวัวนั้นเป็นแหล่งโปรตีนขนาดใหญ่ มีวิตามินหลากหลายชนิด ช่วยพัฒนาและเสริมสร้างร่างกายให้เจริญเติบโต รวมถึงช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอภายในร่างกาย นอกจากนี้ยังช่วยในการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีอีกด้วยย้อนไปเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ กลุ่มเกษตรกรได้รวมตัวกันจัดตั้งสหกรณ์โคนมนครปฐมจำกัด จดทะเบียนสหกรณ์เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยมีสมาชิกแรกตั้ง สิบ คน ใช้ทุนจดทะเบียนแรกตั้ง หนึ่งแสน บาท ต่อมาเกษตรกรในพื้นที่และเขตใกล้เคียง นิยมเลี้ยงโคนมกันมากขึ้นทำให้สมาชิกเพิ่มขึ้นเป็นลำดับตลอดระยะเวลา สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา คณะผู้บริหารได้ใช้หลักการ อุดมการณ์ และวิธีการสหกรณ์ในการบริหารงาน ร่วมแรง ร่วมใจ มุ่งมั่นพัฒนา ทำให้สหกรณ์โคนมนครปฐมจำกัด มีการเจริญเติบโตขึ้นเป็นลำดับสหกรณ์โคนมนครปฐมจำกัด รวบรวมน้ำนมดิบได้วันละ สามสิบเอ็ด ตัน มีปริมาณธุรกิจปีละประมาณ ห้าร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท ปัจจุบันสหกรณ์มีสมาชิกกว่า สองร้อยห้าสิบ คน มีเขตพื้นที่ติดต่อ สาม จังหวัดได้แก่ นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี และมีศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบได้ผ่านการรับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี ศูนย์น้ำนมดิบและผ่านการรับรองมาตรฐานฟาร์มจากกรมปศุสัตว์ จี เอ พี สหกรณ์ได้ดำเนินธุรกิจเพื่อสมาชิกดังต่อไปนี้ หนึ่ง ธุรกิจรวบรวมน้ำนมดิบ สหกรณ์ได้รวบรวมน้ำนมดิบจากสมาชิกวันละ สามสิบสาม ตัน เพื่อนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์นมของสหกรณ์ นอกจากนี้ยังได้จำหน่ายให้กับลูกค้าทั่วไปและผู้ประกอบการรายอื่นๆ สอง ธุรกิจแปรรูปผลิตภัณฑ์นม สหกรณ์มีการผลิตนมพาสเจอร์ไรซ์ด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย อีกทั้งยังมีการตรวจสอบควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยก่อนส่งถึงมือผู้บริโภค แบ่งเป็นผลิตภัณฑ์นมพาสเจอร์ไรซ์ ผลิตภัณฑ์นมพาสเจอร์ไรซ์ผสมวุ้นมะพร้าว และผลิตภัณฑ์นมสด สาม ธุรกิจแปรรูปอาหารสัตว์ สหกรณ์ได้จัดตั้งโรงงานผลิตอาหารสัตว์ เพื่อผลิตอาหารโคนมคุณภาพ จำหน่ายให้แก่สมาชิกในราคาย่อมเยา สี่ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย สหกรณ์มีร้านค้าไว้บริการสมาชิก รวมถึงบุคคลทั่วไป โดยจำหน่ายผลิตภัณฑ์นม สินค้าอุปโภคบริโภค เครื่องมือการเกษตร และอื่นๆ มีทั้งหมด สี่ สาขาได้แก่ ร้านค้าสหกรณ์ ร้านค้าสนามแย้สาขาหนึ่ง ร้านค้าสนามแย้สาขาสอง และร้านค้าไลท์มิล ห้า ธุรกิจสินเชื่อ สหกรณ์ได้ให้ความช่วยเหลือสมาชิกในด้านการลงทุน โดยปล่อยสินเชื่อ สาม ประเภทดังนี้ หนึ่ง สินเชื่อระยะสั้น สอง สินเชื่อระยะปานกลาง สาม สินเชื่อระยะยาว หก ธุรกิจส่งเสริมการเลี้ยงโคนม สหกรณ์ยังดูแลแม่โคของสมาชิกให้มีสุขภาพสมบูรณ์ เพื่อนำมาซึ่งน้ำนมดิบที่มีคุณภาพ มีคุณค่าทางอาหารสูง สำหรับผู้บริโภค โดยแบ่งเป็น หนึ่ง บริการด้านผสมเทียมโคนม สอง บริการด้านตรวจการรักษาโรคแก่โคนม สาม บริการบำรุงรักษาอุปกรณ์เครื่องรีด สี่ ให้ความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงโคนม
นมดีมีคุณภาพ ต้องนมสหกรณ์โคนมนครปฐมนะครับ เพราะสหกรณ์ ยึดหลัก การบริหารงาน โดยธรรมาภิบาลนะครับถ้าทุกท่านผ่านมาทาง ถนนเส้นมาลัยแมนก็แวะใช้บริการปั๊มน้ำมันของสหกรณ์ได้และพร้อมทั้งผลิตภัณฑ์นม และสินค้าต่างๆที่สหกรณ์มีไว้ให้บริการกับทุกท่าน หรือท่านจะเข้ามาที่สำนักงานมาพูดคุยกับฝ่ายจัดการได้นะครับและสหกรณ์ ก็จะต้องพัฒนาร้านค้าของสหกรณ์ อย่าง ต่อเนื่องนะครับและผลิตภัณฑ์นมของเราก็จะมีทั้งไอศกรีมมีทั้งนมเปรี้ยวนะครับ ต่อไปในวันข้างหน้าเราก็จะผลิตให้สินค้าหลากหลายขึ้นเพื่อ บริการลูกค้าทุกท่านครับ สหกรณ์มั่นคงซื่อตรงโปร่งใส คืนกำไรสู่สังคม นมดี มีคุณภาพต้องนมสหกรณ์โคนมนครปฐมครับ เยี่ยมครับ
ที่ผ่านมาสหกรณ์มุ่งให้ความสำคัญในการดูแลคุณภาพผลิตภัณฑ์ทุกกระบวนการ รวมถึงยังมีสวัสดิการดูแลคุณภาพชีวิตของสมาชิกมาโดยตลอด ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของคณะกรรมการและฝ่ายจัดการ ทำให้สหกรณ์โคนมนครปฐมจำกัด ประสบความสำเร็จ และได้รับคัดเลือกให้เป็นสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเภทสหกรณ์โคนม โดยได้รับพระราชทานโล่รางวัลจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล รางวัลสหกรณ์ที่มีผลงานดีเด่นระดับภาคกลาง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัลสหกรณ์ดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่